ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ อาจารย์พ่อแบงค์ของเราวันนี้เดินทางมาที่นี่นะคะ มาทำพิธีถอนศาลค่ะ ถอนศาลเดิมนะคะ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในศาลนะคะกลับคืนสู่วิมานเป็นการชั่วคราวค่ะ เพื่อที่จะทำการย้ายศาลนะคะ ไปตั้งในจุดที่เหมาะสมตามที่ท่านสื่อได้เพื่อเปิดทางธุรกิจการค้าค่ะ ให้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นทำทุกอย่างให้ถูกต้อง คนในบริษัทกิจการบริวารรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีนะคะ แล้วก็ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ ครั้งที่แล้วอาจารย์พ่อได้เดินทางมาสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
รัยังสเสนังสัพพัญญูนะสุขังปฏิสานุภาโวสัทธาพระขตู
ก็ได้พบ กับปัญหาว่า ทำไมที่นี่ธุรกิจถึงติดขัดทำไมถึงมีปัญหาพอเราทราบ
เท ตวานะเมตังสเมตาปะทัน
ปัญหาเราทราบ คำตอบและ
ตา
คราวนี้ถึงเวลาแก้ไขค่ะ
กาเมสุสัพพิตาสติตังสัพพัญญู
วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่อาจารย์พ่อจึงเดินทาง
สัพเพกาเมสัพตุเปกิ
มาทำพิธีถอนศาลนะคะ
ติปัจจเอจันตริเก
สำหรับท่านใดที่สนใจ
วิมาเน ทีเป
และมีคำถามว่าเอ๊ะศาลที่บ้านของเราหรือที่กิจการของเรานั้นตั้งถูกต้องไหม
ระเทจะคาเมตลุวันนะมหาเทเทหะวะทุ เอเต
ไหว้ถูกต้องหรือเปล่าถูกจุดไหมท่านยังอยู่ไหม
ภุมมาจยันเทวาจัตตรวิสเมยักขันนคนา
ติดต่อมาได้นะคะเชิญอาจารย์พ่อแบงค์ของเรา
ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระยะนังสาทโวเมสุนันตุ
ไปสื่อ ไปดูให้นะคะว่าที่ทำอยู่ถูกต้องไหมหรือว่าถ้าดีอยู่แล้วอยากจะทำยังไงให้เพิ่มยอดขายให้ทะลุเป้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ธัมมัสสวนะกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนะกาโรอายัมปทันตา
หรือมีจุดไหนที่จะต้องแก้ไข และจะได้แก้ไขให้ได้อย่างถูกต้องนะคะ คิวค่อนข้างยาว
ธัมมัสสวนะกาโรอายัมปทันตาสาธุอุกาสาข้าพเจ้าขออัญเชิญ
มากๆเลย ท่านใดสนใจทักมาสอบถามมาพูดคุยมารายละเอียดกันก่อนนะคะ
พระภูมิเจ้าที่ทั้งสองตายายข้าพเจ้าขอน้อมอัญชุลีอัญเชิญเสด็จออกจากศาลนี้
จะพยายามหาคิวลงให้คุณได้อย่างไวที่สุดค่ะ
เพื่อจะทำการรื้อถอนปรับปรุงสถานที่จึงขออัญเชิญเสด็จออกไปสู่สถานอันที่อันสมควรณกาลบัดนี้อิติปิโสภความือข้าพเจ้า10 นิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอประนมน้อมนมัสการถึงคุณบิดา21คุณมารดา12คุณแม่ประสงค์39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณอุปชาครูอาจารย์30คุณแม่พระธรณี21คุณแม่พรหมคา12คุณพระเพลิง6คุณพระพาย7คุณอากาศ10คุณ